คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับกับคนชื่ออุ้ม ก็กลับมาแนะแนวทางสำหรับลาวพัฒนาเช่นเคยครับ ประจำวันพุธที่ 11 กันยายนนะครับ 2567 นะครับคัดมาให้ตามสูตรเรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาครับเราคัดมาให้ทุกคนทุกท่านเรียบร้อย อย่าลืมนะครับทุกๆสูตรไม่มีคำว่า 100% นะครับมีหลุด มีเข้า ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจ ของทุกคนทุกท่านนะครับ ก่อนจะไปวันพุธที่ 11 นะครับ เดี๋ยวพาย้อนไปดูผลงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา สักนิดนึงนะครับ ผลก็จะเป็น 787 339 7339 ตารางบินก็ไม่มี 7339 สายวิ่งสายรูด 0 กับ 8 ไม่มา 8 ไปโผล่ที่ลาวอุบล ตารางไม่มาไม่มา คู่เจาะ 39 ไม่มีมีแต่ 89 ไปไม่มา ช่วงนี้สูตร ชอบสลับ เมื่อวันศุกร์มาวันจันทร์ไม่มาวันพุธก็ต้องมา ช่วงนี้มันสลับงวดหลุดงวดเข้า เดี๋ยวมันต้องมีเข้าต่อเนื่องบ้างละนะครับ งั้นมาตามกันต่อเลยนะครับ วัน พุธ วันพุธ ที่ 11 นะครับ กันยายน 2567 นะครับ ไปกันต่อแบบ เร็วๆนะครับตารางบิน คัดมาให้ก่อนเลยนะครับสำหรับตารางบินของเรานะครับ ตารางวินนะครับคัดมาให้6ตัวเช่นเคย นะครับ ตัวแรกนะครับไปเลยครับ2 6 4 0 7 5 264075 นี่คือตารางวินทั้ง 6 ตัวนะครับ ท่านชอบ ตัวไหนก็หยิบจับไปใช้ได้เลยนะครับวิน 2 ตัว 3 ตัวแล้วแต่ท่านชื่นชอบเลยนะครับ 264075 สายวิ่งสายรูดนะครับ เช่นเคยครับสำหรับสายวิ่งสายรูด ของเรานะครับ วิ่งรูด ดึงตัวเด่นออกมาให้2ตัวเช่นเคย สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ไปแล้วครับ ตัวเด่น2ตัว ดึงออกมาให้นะครับที่เลข2และก็เลข0ตัวเด่นสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับให้ที่2และก็0นะครับ2กับ0นะครับ เดี๋ยวตัวที่เราจะนำมาจับคู่ ได้มา4ตัว ก็จะเป็น8คู่8ชุดเช่นเคยนะครับ6 7แล้วก็4 5 6 7แล้วก็4 5ก็จะเป็น2 6 2 7 2 4 2 5เช่นเดียวกันครับหลักที่หลักศูนย์ก็จะเป็น0 6 0 7 0 4 0 5 4 5 6 7อ้าวมันเรียงนี่นะ4 5 6 7 2 6 2 7 2 4 2 5นะครับ0 6 0 7แล้วก็0 4 0 5 8คู่8ชุดเช่นเคย เยอะไปไหม ถ้าคิดว่าเยอะไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นให้ 4 คู่ 4 ชุดที่ผมชื่นชอบ แล้วก็คิดว่าน่าจะมา ใน วันนี้นะครับ ตัวที่นำมาจับคู่มี 2 6 4 5 6 7 4 5 ผมชอบที่เลข7นะครับ เอาติด 7 ไว้ก่อนนะครับ 2 7 0 7 2 7 0 7 อ่ะติด 7 ไว้ ตัวหนึ่งก็จะเป็น 2 4 2 4 0 5อ่ะเน้นให้ 4 คู่ 4 ชุดตามนี้นะครับ 2 7 2 4 0 7 0 5 นะครับ อย่าลืมนะครับทุกๆสูตรไม่มีคำว่า 100% นะครับมีหลุดมีเข้า ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับโชคดีกันทุกคนทุกท่านครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ